สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่เกียรติศักดิ์โดยอาการใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้าง แต่อาการคือใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ ตัวนี้เป็นเรือนไมล์ออโต้นะครับ เกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่เรือนไมล์ออโต้ 2.1 โวลต์ครับ 2.1 โวลต์นะครับ 2.1 โวลต์ 0 โวลต์นี่ 2.1 นะครับ อันนี้ตกไป วัดเกจนี้เลย 0.1 โวลต์ สวัสดีครับ เจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับวันนี้เรามาซ่อมเรือนไมล์ Isuzu D-Max ของคุณพี่เกียรติศักดิ์ คุณพี่เกียรติศักดิ์ส่งมาจาก อำเภอปากพนังจังหวัดนครศรีธรรมราชโดยอาการใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับ แต่จะประมาณไหนยังไงเดี๋ยวเรามารับชมพร้อมๆกันนะครับ เมื่อต่อเข้ากับแหล่งจ่ายไฟของผมนะครับ ไปรับชมกันครับ มาดูกันนะครับว่าต่อเข้ากับแหล่งจ่ายของผมแล้วประมาณไหนเปิดสวิตช์ไฟแบตก่อนนะครับ ไฟแบตไว้ก่อนนะครับ มีไฟแบตกินกระแสโอเคไม่กินกระแสนะครับไม่กินกระแส โอเคเปิดสวิตช์ กุญแจ นี่ครับกวาดนะครับเข็มกวาดเหมือนกับใช้งานได้เลยนะครับตอนนี้แต่อาการคือใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับตอนนี้เป็นเรือนไมล์ออโต้นะครับเกียร์ออโต้นะครับไม่ใช่เรือนไมล์ออโต้เกียร์ออโต้นะครับจะอยู่ตำแหน่งนี้นะครับ เลขสะสม ODO อยู่ที่ 394,276 กิโลเมตรนะครับ 10A 00 10B อยู่ที่ 00 นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปถอดเมนบอร์ดมานะครับมาวัดไฟกันว่าจะมีไฟเลี้ยงเกจอยู่ที่เท่าไหร่นะครับที่ใช้งานได้บ้างไม่ได้บ้างนะครับไปทำกันครับมาดูกันนะครับคุณพี่เกียรติศักดิ์ ผมได้ถอดเมนบอร์ดมาแล้วเดี๋ยวเราจะวัดไฟกันนะครับ เปิดสวิตช์แบตเตอรี่นะครับ เปิดสวิตช์ กุญแจ โอเคเดี๋ยวเราจะวัดไฟกันนะไฟมาเป็น step ดีมากนะครับ วัดไฟจากตำแหน่งขาเข้า ตำแหน่ง ตรงนี้แล้วกันนะครับ อันนี้เลย 10.73 โวลต์นะครับ ผ่าน IC regulate มาวัดไฟเกตเลย 0.1 โวลต์ 3.3 โวลต์ 3.1 โวลต์ 0 โวลต์ 0.1 โวลต์นะครับ 0.1 โวลต์ครับ 2.1 โวลต์ครับ 2.1 โวลต์นะครับ 2.1 โวลต์ 0 โวลต์นี่ 2.1 นะครับอันนี้ตกไป วัดเกจนี้เลย 0.1 โวลต์ 2.1 โวลต์ 2.1 แล้วก็ 0 โวลต์นะครับ 0.1 โวลต์ แล้วก็ 0 โวลต์ครับ 2.1 โวลต์ แล้วก็ 0.1 โวลต์เนี่ยไฟตกนะครับ 2.1 แต่เกจนี้เหลือ 3.3 นะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไฟจากไฟที่ตกไปนะครับแล้วก็ไล่กลับไปหา IC Regulate จาก IC Regulate ก็ไปหา CPU นะครับ CPU ก็ไปหา Breakdown อีกทีหนึ่งนะครับโอเคไปทำกันครับ มาดูกันนะครับคุณพี่เกียรติศักดิ์ ผมได้จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้ใหม่แล้วเดี๋ยวเราจะวัดไฟให้ดูกัน เปิดสวิตช์ไฟแบตนะครับ เปิดสวิตช์เลย ใจ โอเคนะครับดูกัน part นี้ก็จะเป็นอีก part หนึ่งครับเป็นไม้หน้ากากสีแดงนะครับมันมีสีแดงสีฟ้านะครับ สังเกตได้จากตำแหน่งนี้นะครับยังมีหลอดสีฟ้าอันนี้สีขาวนะครับจะเป็นสีแดง โอเควัดจากตำแหน่งไฟขาเข้าตำแหน่งนี้เลยนะครับ 10.84 โวลต์ ผ่าน IC Regulate มาก็ตำแหน่งนี้ 0.12 โวลต์ แล้วก็ 3.3 โวลต์ 3.3 โวลต์แล้วก็ 0.12 โวลต์เกจนี้นะครับที่ตกไปก็คือ 0.12 โวลต์ 3.3 โวลต์นะครับเป๊ะนะครับ 3.3 โวลต์แล้วก็ 0.12 โวลต์ครับ 3.3 โวลต์แล้วก็ 0.12 โวลต์นะครับ 0.1 โวลต์ 3.3 โวลต์ 0.1 โวลต์ครับแล้วก็ 3.3 โวลต์ 3.3 โวลต์แล้วก็ 0.12 โวลต์โอเคนะครับไฟมา 3.3 ครบทุกเกจแล้ว เดี๋ยวเราจะไปประกอบทั้งหมดกันนะครับเรามาดูกันว่า มีอะไรเสียเพิ่มเติมไหมยังไงนะครับไปทำกันของคุณพี่ เกียรติศักดิ์ เดี๋ยวนิดนึงเอ็น power นะครับ โอเค ผม จัดเรียงระบบไฟเมนบอร์ดให้เสร็จเรียบร้อยนะครับมาดูกันเปิดสวิตช์เลย เปิดสวิตช์ไฟแบตนะครับดูก่อนว่ากระแส คงค้างไหมนะครับโอเคนะครับไม่มีไฟติดค้างนะครับเพราะไม่มีการกินกระแสโอเคเปิดสวิตช์ กุญแจ เข็มกวาดแล้วนะครับเปิดสวิตช์กุญแจ ทีนี้เราก็มาดูกันว่าผม ตั้งเข็มตรงไหมยังไงนะครับเลขสะสม ODO ยังอยู่คงเดิมไหมนะครับเลขสะสม ODO ยังอยู่คงเดิมนะครับ 394,276 กิโลเมตรนะครับ trip A 00 trip B 00ปรับแสง ปรับแสงได้นะครับโอเคเดี๋ยวเราดูเข็มกัน ปิดสวิตช์กุญแจ นี่ครับไปดูกันดูความร้อนก่อนนะครับ ความร้อนขึ้นครึ่งนึงนะครับ เลขสะสม ไม่ขาดนะครับนี่ขึ้นครบทุกตัว แล้วก็ น้ำมันครึ่งนึง105โดยเฉลี่ยนะครับ 3,000 รอบโดยประมาณครับ นี่ครับจะอยู่ประมาณนี้นะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นออโต้นะครับจะมีเนี่ยนะครับ P R N D 32 L นะครับ โอเคนะครับใช้งานได้ปกติทุกอย่างของคุณพี่เกียรติศักดิ์ครับผมสำหรับเพื่อนๆนะครับที่ดูคลิปของผมแล้วดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ก็ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไปและคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ คุณพี่เกียรติศักดิ์นะครับที่ไว้วางใจส่งเรือนไมล์มาให้เราดูแลกัน คุณพี่ส่งมาจากอำเภอปากพนังจังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับขอบคุณมากๆครับและเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมหรือสอบถามอาการเสียเบื้องต้นมีช่องทางการติดต่อผมก็มีชื่อที่อยู่เบอร์โทรดีไลน์วิ่งอยู่บนคลิปเลยสามารถ add ไลน์ดีหรือโทรมาสอบถามกันก่อนได้ครับ ยินดีและคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไปเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ